คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่แสนมากมายซะเหลือเกิน มีแค่นี้แหละ <coughs> วันนี้มาอยู่กับช่อง KAVXJ10 วันนี้ละ ผมจะมาเปิดกล่อง DJ TV นะทุกคน แล้วก็ห่างหายกันไปนานมากเลย ประมาณเกือบ1สัปดาห์ได้ละมั้ง นี่นะผมก็ทำการซื้อกล่องมาแบบ100กล่องอ่ะ20,000อ่ะ แล้วทุกคนจำมันตัวที่ผมบอกว่า ผมเนี่ยจะใช้50,000ลงได้ไหม ใช่ ผมจะเอา20,000ไปสุ่มดีเจเว้ย แล้วก็เอา20,000อ่ะไปซื้อ hyper ซึ่งผมซื้อ hyper ได้แล้ว แล้วผมก็ซื้อเจ้าแอสโตตัวหนึ่ง แล้วก็ผมก็จะใช้ตัวฟาร์มตัง2ตัวแล้วก็เจ้าดีเจนะ นี่ โอเคเรามาเริ่มกันเลยทุกคน นี่นะคือกล่องทั้งหลายของเรา แล้วก็เปิดไป โลแรกไม่ใช่ดิ10โลแรกได้ไหม ก็แบบ เกลือไปตามปริยานะทุกคน ปริยาไอสัตว์ไม่ใช่ปริยา นี่นะผมก็ทำการสุ่ม10โลไปอีก1ครั้ง ก็ดูทรงจะเกลือเหมือนเดิมนะ คือเกลือ ผมก็สุ่มไปอีก2โลนะ โลละ10กล่อง ใช่โลละ10กล่อง เอาสุ่มไม่ได้ ผมก็ทำการสุ่มไปก่อนเลยโลหนึ่ง ผมก็สุ่มโลหนึ่งเพื่อเปิดล็อกความโชคดี แล้วก็ผมก็สุ่มอีก10โลดูนะผมจะได้ไหม นี่นะแบบว่าคอผมแผลๆเฮ้ยอะไรนะ เดี๋ยวอะไรม่วงๆเฮ้ย โอเคกลับมาหลังจากที่ผมได้เจ้า DJ TV นะผมก็แบบว่าเขียนว่าฮะ ได้เร็วจังวะแค่20,000มันก็แบบ ตึงเกิน แล้วผมก็สุ่มไปอีกโลนะผมรู้สึกว่า แค่20,000เจมอ่ะมันก็คุ้มแล้วนี่ไง เฮ้ยแบบว่าผม double โชคดี แบบว่าคลิป สุ่ม hyper ก็ได้ตั้ง2ตัวคลิปนี้ก็ได้ดีเจ โอ้โหโคตรตึงแบบว่าโคตรตึงว่าอันตรายอ่ะฟอร์ดเรนเจอร์เลยเอ้ยไอสัตว์คนละเรื่อง นี่นะผมก็ฮะเขาประกาศอะไรผมก็ลืมดู โอเคผมก็เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆผมหวังว่าจะได้ DJ TV อีกตัวหนึ่ง ถ้าผมได้อีกตัวนะ ผมจะแจก DJ TV เลยเพราะว่ายังไงผมก็ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเชื่อผม ตรงนี้เปิดไม่ได้ผมก็ย้ายที่ไปที่อื่น ผมก็เปิดตรงอื่นเนี่ย โอเค แล้วผมก็เปิดไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็ไม่สนแล้วไง ผมก็ทำการควักอีกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่อีก10,000ควักอีก20,000เจม เอ้ยไม่ใช่ดิ200เจม เออ ผมก็เลยใช้200เจมซื้อให้มันกลายเป็น ไม่ใช่ดิซื้อ400เจมนะ แล้วก็ผมก็จะทำเหมือนเดิมคือเปิดไปก่อนหนึ่งกล่อง แล้วผมค่อยเปิดอีก10กล่องตามหลังนะ นี่นะ เปิดไปก่อนหนึ่งกล่องแล้วก็เปิดอีก10กล่องตามหลังดูนะ ผมจะได้ดีเจไหม ผมได้ดีเจอีกตัวคือแบบว่า อือหือ เกือบดีใจละไม่งเฮ้ย ได้ดีเจตัวหนึ่งก็คุ้มละ ตัวหนึ่งเกือบ1,000 บาทเลย ผมรู้สึกว่าคลิปนี้คุ้มละ นี่แล้วครับผมก็ได้ DJ TV ไหนวะ DJ TV นี่นะผมก็ได้ดีเอาไหนอะหาไม่เห็น มันอยู่ด้านบนหรือเปล่า เดี๋ยว นี่นะแล้วผมก็จะสุ่มแจกเจ้า DJ พวกนี้นะยกเว้น DJ TV นี่นะคือเจ้า DJ TV นะ ในที่สุดผมก็ได้มาแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ขอปิดคลิปไปแค่เท่านี้นะ แล้วใครที่ไม่กดไลค์เป็นเกย์แล้วก็ไอสัตว์คลิปรีวิวสไปเดอร์ไม่ใช่ดิอัปเกรด Spider Cameraman เนี่ย อย่าลืมไปดูนะ ไม่ดูเนี่ย กูไปเผาบ้านมึงแน่